สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้ มาพูดประเด็นในส่วนของ ยางพารานะครับซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ต้องยอมรับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะผ่านไปนี้นะครับ ถือว่าเป็นปีทองของพี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพอสมควรนะครับเนื่องจากราคายางยังคงมีทิศทางพุ่งต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับ จนกระทั่งถึงปลายปี ปลายปีนะครับราคาก็ยังคงอยู่ในระดับสูงแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ประกอบกับในช่วงปลายปีนี้นะครับ ทางด้านโซนภาคใต้มี ฝนตกเป็นจำนวนมากทำให้เกิดน้ำท่วมสวนยางนะครับ ทำให้ผลผลิตยางบางพื้นที่เสียหายนะครับ นั่นก็คือผลผลิตที่ออกสู่ท้องตลาดก็จะน้อยลงไปด้วย ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคายางยังคงมีโอกาสที่จะ ไปต่อได้นะครับ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับที่อยากจะเรียนนำเสนอท่านผู้ชมนะครับก็คือมีข้อมูลจากศูนย์วิจัยของธนาคารกรุงศรีนะครับธนาคารกรุงศรีที่ได้มีการทำวิจัยในส่วนของแนวโน้มอุตสาหกรรม ปาขออภัยนะครับอุตสาหอุตสาหกรรมยางพารานะครับปีหกแปดถึงปีเจ็ดสิบนะครับแต่ส.เกษตรวันหยุดก็ นำมาวิเคราะห์ในส่วนของแนวโน้มราคายางในช่วงปีหกแปดถึงหกเก้านะครับ ก็เป็นข้อมูลขอบคุณข้อมูลจากศูนย์วิจัยของกรุงศรีนะครับธนาคารกรุงศรี ก็ส.เกษตรวันหยุดขออนุญาตนำมาเผยแพร่ต่อนะครับ สำหรับภาพรวมนะครับดูนิดนึงในส่วนของภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย อุตสาหกรรมยางพารานะครับซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยที่จะทำให้ราคายางพารามีแนวโน้มดีขึ้นนะครับ ก็คืออุตสาหกรรมยางพารามีแนวโน้มขยายตัวขึ้นแล้วก็ที่สำคัญผลผลิตของยางพาราเนี่ย จะน่าจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากเป็นอิทธิพลของปรากฏการณ์ลานิญานะครับก็คือฝนดีนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบไปถึง หนึ่งถึงสอง ปี ทำให้แนวโน้มในส่วนของ ปริมาณการใช้และก็ อุตสาหกรรม ของยางเนี่ยมีแนวโน้มการขยายตัวเพิ่มขึ้นตลอดทั้งการพื้นที่เพาะปลูกก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับปริมาณจำหน่ายในประเทศและส่งออกมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ นะครับตามที่ทาง ศูนย์วิจัยของธนาคารกรุงศรีได้ทำไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมต้องการในส่วนของความต้องการใช้ยางในอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะครับได้แก่อุตสาหกรรมยานยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์และล้อยางตามสภาวะฟื้นตัวของเศรษฐกิจการลงทุนและการท่องเที่ยวในและต่างประเทศนะครับ ภาคก่อสร้างจากการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่มีแนวโน้มเร่งตัวมากขึ้นและสามก็คือผลิตภัณฑ์ยางทางการแพทย์โดยเฉพาะถุงมือยางนะครับตามการเพิ่มขึ้นของประชากรและผู้สูงอายุ อายุนะครับและความเสี่ยงต่อโรคอุบัติใหม่ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เป็นระยะอย่างไรก็ตามนะครับ อุตสาหกรรมยางพารามีความเสี่ยงทางด้านทางด้านการแข่งขันจากประเทศคู่แข่งนะครับใน ลาวเมียนมาเวียดนามนะครับ ที่มีแนวโน้มขยายส่วนแบ่งในตลาดเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่จีนเขาไปขยายลงทุนเพาะปลูกปัญหาหลักที่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือในส่วนของยางพาราเนี่ยเราส่งออกประเทศจีนเป็นหลักนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นช่วงหลังจีนได้เริ่มที่จะเข้ามาลงทุนเพาะปลูกในส่วนของยางพาราเองในเวียดนามในลาวนะครับในกัมพูชานะครับส่งผลทำให้เกิด การแย่งคู่การแย่ง การส่งออกจากประเทศไทยนะครับก็คือจีนหันไปใช้ตรงนั้นแทนก็จะเป็นความเสี่ยงนะครับ สำหรับภาพรวมนะครับเกษตรกรสวนยางรายได้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับตามผลผลิตที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นในช่วงปีหก แปดถึงหกเก้านี่นะครับ ขึ้นเกิดขึ้นมาจากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยนะครับ แต่ว่าทิศทางแม้ว่าราคาทิศทางจะปรับตัวลงบ้าง แต่ก็คาดว่าจะลงในอัตราเล็กน้อยนะครับนั่นก็หมายความว่าในช่วงปีหกแปดถึงหกเก้าเนี่ย ผลผลิตนะครับอาจจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นผลผลิตต่อไร่นะครับ ถึงแม้ว่าราคาอาจจะมีการปรับตัวลดลงบ้างเล็กน้อยก็ยังทำให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากปริมาณผลผลิตนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของผู้ค้ายางพารารายได้มีแนวโน้มไม่แน่นอนนะครับเนื่องจากช่องทางการตลาดแคบลงโดยโรงงานอุตสาหกรรมมีแนวโน้มรับซื้อผลผลิตยางพาราโดยตรงจากเกษตรกรตลาดกลางหรือสหกรณ์มากขึ้น อีกทั้งผู้ค้าอาจได้รับผลกระทบจากที่ผู้ประกอบการจีนเข้ามาติดต่อรับซื้อยางพาราจากกลุ่มเกษตรกรของไทยโดยตรงซึ่งเป็นการตัดห่วงโซ่วัตถุดิบของพ่อค้าไทยรวมถึงการเปลี่ยนตลาดนำเข้าโดยเฉพาะจีนที่หันไปนำเข้าจากกลุ่มประเทศ เวียดนาม ลาวแล้วก็กัมพูชามากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ ปริมาณการส่งออกของไทยลดลงได้นะครับ แต่โดยภาพรวมนะครับถ้าดูจากในส่วนของอ ดูข้อมูลตรงนี้น่าสนใจนะครับในส่วนของแนวโน้มราคา ยางพารานะครับที่ทางศูนย์วิจัยของธนาคารกรุงศรีอยุธยาได้จัดทำไว้นะครับ สำหรับในปี หกแปด หกเก้า เนี่ยราคายางพารามีแนวโน้มปรับลดลงเล็กน้อยนะครับแม้ว่าสต็อกณสิ้นปี สองร้อยหกสิบเจ็ด ของไทยคาดว่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ล้านตันนะครับลดลงจาก ศูนย์จุดเก้าหก ล้านตันในปีก่อน ในทิศทางเดียวกับสต็อกยางพาราโลกที่มีทิศทางลดลงจากภาวะโรคระบาดใบร่วงยางพาราและภัยแล้งในหลายประเทศ แต่ระดับยางพาราแผ่นดิบชั้นสามไม่รวมควันในประเทศมีแนวโน้ม ลดลงเล็กน้อยมาอยู่ที่ระดับ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า บาทนะครับส่วนหนึ่งเป็นผลมาจาก หนึ่ง ฐานราคาที่ปรับสูงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สอง การแข่งขันด้านราคาที่รุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะกับประเทศเพื่อนบ้านและ สาม ระดับราคาน้ำมันที่มีแนวโน้มปรับตัวลงกดดันให้ราคาส่งออกยางแท่งของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ เฉลี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหกห้าถึงหนึ่งจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์สหรัฐ ต่อกิโลกรัมนะครับเทียบกับ หนึ่งจุดเจ็ดหก ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลกรัมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นั่นก็คือตามการคาดการณ์ของทางด้าน ศูนย์วิจัยธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับคาดการณ์ว่า ในช่วงปี หกแปดถึงหกเก้า จนถึง เจ็ดสิบ เนี่ยราคายางพาราถ้าเทียบกับปี หกเจ็ด นะครับมีแนวโน้มที่จะลดลงเล็กน้อยนะครับทั้งนี้เนื่องจาก ต้องยอมรับว่าราคายางพาราในช่วงปี หกเจ็ด เนี่ยสูงขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือราคาเพิ่มขึ้นนะครับจาก ตอนแรกนะครับช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมา สี่สิบ บาทนะครับตอนนี้ขึ้นมาทะลุ เจ็ดสิบ บาทนะครับเจ็ดสิบ กว่าบาทเพราะฉะนั้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทเพราะฉะนั้นถือว่าราคายังอยู่ในระดับสูง แนวโน้มในปี หกแปด หกเก้า เนี่ย ราคาอาจจะทรงตัวแล้วก็ปรับลดปรับลดลงเล็กน้อยนะครับแต่ภาพรวมก็ยังสูงอยู่นะครับถ้าเทียบกับ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับในส่วนของ แนวโน้มราคา ยางพารานะครับในช่วงปี หกแปด หกเก้า นะครับนี่คือข้อมูลจากทางด้านศูนย์วิจัยกรุงศรีนะครับของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ถ้าดูปริมาณส่งออกก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะ ใกล้เคียงกับ สองปีปีสองปีที่ผ่านมานะครับในส่วนของแนวโน้มการส่งออกนะครับ ในขณะเดียวกันการใช้ภายในประเทศก็มีแนวโน้มที่จะมากขึ้นนะครับตามการขยายตัวของอุตสาหกรรมในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ หรือว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะ ปรับลงเล็กน้อยจากปี หกเจ็ด นะครับเนื่องจากราคาปี หกเจ็ด สูงอยู่แล้วแต่ก็ยังว่าเมื่อเทียบแล้วไม่ถือว่ากับไม่ถือว่าต่ำนะครับ เพราะว่า ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาราคาต่ำตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาสูงนะครับ ถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้มาแชร์กับท่านผู้ชมนิดนึงนะครับในส่วนของข้อมูล การส่งออกและก็การนำเข้ายางพารานะครับดูว่าประเทศไหนส่งออกแล้วก็นำเข้ายางพารามากที่สุดนะครับ สีเทาก็คือส่งออกสีเหลืองก็คือขออภัยสีเทานำเข้าสีเหลืองส่งออกนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ประเทศที่นำเข้า ทางด้านยางพารามากที่สุดนะครับก็จะเห็น นำเข้านะครับ ถ้านำเข้าประเทศจีนนะครับไชน่าอยู่ที่ หน่วยเป็นพันคูณพันครับอยู่ที่หกล้าน สี่แสนแปดหมื่นหกพัน ตันนะครับในส่วนของการนำเข้านะครับในขณะที่ประเทศที่ส่งออกนะครับท่านผู้ชมดูดีๆประเทศที่ส่งออกมากที่สุดก็คือไทยแลนด์นะครับไทยแลนด์ สี่ล้านนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ตันนะครับเราส่งออกมากที่สุดแล้วก็มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราส่งออกไปยังประเทศ จีนนะครับเพราะฉะนั้นก็ อาจจะต้องเฝ้าระวังนิดนึงในเรื่องของการส่งออกไปยังจีนนะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่จีนมีนโยบายในเรื่องของการนำเข้า ที่แตกต่างที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อราคาได้นะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของมันสำปะหลังนะครับที่ตอนนี้ ราคาลดลงนะครับเนื่องจากการส่งออกจีนได้น้อยลงในขณะเดียวกันจีนก็หันมาผูกมิตรกับประเทศ เพื่อนบ้านเรานะครับก็คือมาซื้อยางจากประเทศเพื่อนบ้านเราซึ่งราคาอาจจะถูกกว่านะครับก็คือประเทศในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี นะครับประกอบไปด้วยคัมพูเดียนะครับก็คือกัมพูชาลาวเมียนมาแล้วก็เวียดนามนะครับสังเกตดูดีครับเวียดนามนี่ส่งออกค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่งออกค่อนข้างจะเยอะเทียบกับไทยแล้ว เกือบครึ่งหนึ่งของไทยนะครับ ก็พี่ไทยเรายังเป็นเจ้าตลาดอยู่นะแล้วก็อินโดนีเซียก็อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ประเทศจีนเขาหันมาใช้ ในส่วนของวัตถุดิบยางพาราจากกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ซี แอล เอ็ม วี คัมพูเดียลาวเมียนมาเวียดนามเนี่ยแน่นอนก็จะส่งผลทำให้ ราคา ยางพาราในประเทศไทย ร่วงลงมาได้นะครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปภาพรวมนะครับข้อมูลจากศูนย์วิจัยธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับแนวโน้มราคายางพาราในช่วงปี หกแปดถึงหกเก้า เนี่ย ราคายังสูงอยู่นะครับแต่ถ้าเทียบกับปี หกเจ็ด เนี่ยอาจจะต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับเนื่องจาก ในปี หกเจ็ด เนี่ยราคายางพาราพุ่งขึ้นไปสูงนะครับสูงขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท ต่อกิโลกรัมตอนนี้มา เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังมองว่าราคายังสูงอยู่แต่สิ่งที่ได้ชดเชยมานะครับตามการคาดการณ์ของศูนย์วิจัยกรุงศรีอยุธยาก็คือ รายได้เกษตรกรก็ยังจะสูงอยู่เนื่องจากผลผลิตจะดีขึ้นนะครับราคาลดลงเล็กน้อยแต่ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมขอบคุณข้อมูลจากศูนย์วิจัยของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับที่เผยแพร่ข้อมูลทางโซเชียลมีเดียและสเกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ